มองอะไรฮะ
น้อง
ว่ายังไง
มีเด็กอยู่ในท้องปะ
<laughs> พูดจาอะไรเนี่ยฉันเป็นสาวนะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
น่ารักจังเลย มีผัวหรือยังจ๊ะ
จะเอาในเรื่องหรือนอกเรื่องล่ะ
ในเรื่องก็ได้
ในเรื่องมีแค่แฟน
เหรอ
ใช่
พี่ยังไม่เคยมีลูกมีเมียเลย
สาบาน
เอานอกเรื่องหรือในเรื่องเหรอ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะจะมาพูดเล่นแบบนี้ไม่เคยรู้จักกันด้วยหลีกทางใช่ไหมนะ
ไม่เป็นเพื่อนเล่นก็ได้ขอเป็นผัวเล่นๆได้ปะ
ทุเรศนี่
กูมาตีข้าง
หลีกทางใช่ไหมเดี๋ยวนี้เลยนะ ตายแล้วนี่
วันนี้พี่จัดเต็ม
จะทำอะไรเนี่ยอย่าเข้ามานะ ทุเรศ ช่วยด้วย
น่ารักจังเลย อะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
อย่าเดินบ่อย กูเหนื่อย นี่อย่ามายุ่งนะ ช่วยด้วย
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก
โรคจิต
มองที่ไรให้รู้สึกสบายใจหรือใครยิ่งนัก
ช่วยด้วยอย่ามายุ่ง
ทำบุญได้ไม่รู้นะฉันน่ารักจนที่ชักฝันละเมอโอ้เจอภาพในหนังสือพิมพ์
พี่เสมา เมียเป็นแดนเซอร์ไง
ดูดวงตาก็โตโตโอ้สวยแถมก็มีรอยบุ๋ม
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
มองที่ไรใจเต้นตุ่มตึกตักชอบตรงมีรักอีกอย่าเดินเดี๋ยวหลุด คนอะไรช่างน่ารักและภาพพิมพ์เธอสวยเด้งนางสาวไทยโอ้
ทำอะไรเนี่ย
ทำบุญได้ได้เจอน้อง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ลงในลายสัปดาห์ก็มีชื่อว่าสุสาวดี
น่ากลัวว่ะ
นามสกุลมั่งมีแล้วเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ
มานะ
อนาถหนอเรามองเอาในน้ำต้อยต่ำมอตอ
ช่วยด้วย
คนจนสวรรค์ลำเอียงแค่เพียงล้อเกาะบันไดสวรรค์
หลีกทางใช่ไหมนะ
เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ
ใครอยู่แถวนี้บ้าง
ทำบุญมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้
อย่ามายุ่งนะ
แอบฝันอยู่ข้างเดียวโซโล่เต้นรอสอนรามหน่อย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
มันไม่เหนื่อยให้มันเต้นไป เออ ช่วยด้วย
ยอมยัง
ไม่ยอม เฮ้ยทำไม
ลงในลายสัปดาห์ก็มีชื่อว่าสุจาวดี
อย่า
นามสกุลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ
ช่วยด้วย
อนาถหนอเรามองเงาในน้ำต้อยต่ำมอตอ
ไม่รู้เรื่อง
คนจนสวรรค์ลำเอียงแค่เพียงโลกเกาะบันไดสวรรค์ไม่มีทาง
อย่าเหนื่อยนะ
เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ
ช่วยด้วย
ทำบุญมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวัน
หลีกทางไปนะ
โอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันไม่ชอบหลีกทางไป
ฉันรักเธอ
ฉันไม่รัก หน้าด้านโรคจิต
โอ้ ย
เป็นอะไร
โอ้โหดูตามดิ
หัวหน้ามายังวะ
อะไรนะ แม่สวยจริงงามจริงพี่เห็น แล้วก็ยิ่งรักใหญ่
อะไรรักใหญ่อะไร
แม่เป็นใคร
ฮะ
แก้มขาวขอคุยกับสาวปลาใส พี่นี่มีโชคใหญ่อยากจะได้ไม่หญิงแล้วพ่อแม่ตั้งละจูละจริงละจูโจละแม่บ้าแม่เบาแม่ข่าวเบาเบาโบโบพะโลโอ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 ให้
โอ้โห ใครช่วยมารำคาญแทนทีดิ
ไปทำไมวันนี้กูเหนื่อยจังวะ
ยังไง
อะไรนะ สอนรามยังแต่งตัวอยู่ บอกชงยาลมให้กูด้วย
ยังไง ไอ้พวกดาวร้ายเจ้าเล่ห์มึงร้ายกว่าตะเข้สีเขียว
ตะเข้สีเขียวนั่นตัวอะไรวะ
ใส่สีเดียวกันพอดีเลยถามลูกป๊อกสิตัวอะไร
ป๊อกตัวอะไรตะเข้สีเขียวอ่ะ อ๋อไม่ต้องแล้วคุยกับผู้หญิงอยู่
เฮ้ย
พอเห็นน้ำเพชรคิดจะมาเกี่ยวอย่ามา ข้องเกี่ยวก้าวไก่ คืนมากระเซากระซิบ เดี๋ยวเธอพี่บิ๊กเตะตาย
อ้าว
ไม่ทันได้เตะหรอก
ทำไม
มันแอบคุยโทรศัพท์อยู่หลังโรง
ปากดีนะ
ยอมไหม
ฉันไม่ยอม
ไม่ยอมเจ้ย
เฮ้ย อย่ามายุ่งนะ ช่วยด้วย
ทำไมวิ่งสโลว์จังคืนนี้
ช่วยด้วย